ไปเจอขนมออกใหม่ในเซเว่นมาครับเพื่อนๆเป็นหมึกกรุบของซันสุแล้วก็เป็นรสหม่าล่าด้วยนะมี2รสซองนี้จะเป็นรสหม่าล่าดั้งเดิมส่วนซองนี้จะเป็นรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุกครับลองกินรสหม่าล่าดั้งเดิมก่อนนะครับ ข้างในเขาจะมีซองเล็กย่อยๆอีก6ซองข้างในเป็นแบบนี้ครับกลิ่นหอมแบบหม่าล่าเลยอ่ะชิมครับ มันจะออกกรึบๆอ่ะเพื่อนเนื้อเขาเป็นบุกนะครับหอมกลิ่นหม่าล่าแบบหม่าล่าเลยอ่ะรสชาติจะออกเค็มนิดๆเฮ้ยแปลกแต่อร่อยเดี๋ยวลองกินหม่าล่าสูตรเผ็ดไฟลุกกันครับข้างในมี6ซองเหมือนกันลักษณะมาคล้ายๆกันครับ อันนี้ก็อร่อยรสชาติเนี่ยเหมือนกันแต่อันนี้เขาจะเผ็ดกว่าเพราะว่าถ้าใครเป็นสายหม่าล่าแบบเผ็ดๆอ่ะแนะนำรสนี้เลยครับเดี๋ยวลองกินกับมาม่าไข่เค็มดูครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่ผสมทั้งสองรสชาติเลยนะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับยั่วมากๆเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับไปครับคำโตๆ อร่อยเฉยเลยเพื่อนๆอย่างเข้ากันนะรสชาติเนี่ยคล้ายๆหมึกผัดไข่เค็มเลยครับหอมนัวไข่เค็มหมึกกรุบหอมหม่าล่ามากๆสูตรนี้อร่อยเพื่อนๆไปลองทำตามดูนะครับเด็ดมาก ใครคิดเมนูไม่ออกนะไปทำตามบอกเลยสูตรเนี้ยเด็ด ไปลองกันนะครับเพื่อนๆสายหม่าล่าเนี่ยห้ามพลาดเลยกินเปล่าๆก็อร่อยพกว่าห่อละ25 บาทเองไปตามมาได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลย